จากคุณเจริญแล้วก็
ครับกาสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ
คุณแดงอบอุ่น
เมื่อนี้นะครับ ผมได้นำเพชรกลางหน้านะครับ
อ้าว นี่ก็รุ่นพี่กับรุ่นน้องครับ
มาส่งอยู่ทางอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ
นี่แดงมาก่อนครับแปดแสนเล็ก
เพชรกลางหน้าเจอกับแปดแสนนะครับ
ทางสิงห์เหนือเสือใต้ครับ
พี่น้องก็ค่อยเบิ้งไปนะครับว่าสิเป็นยังไงนะครับ
ทั่วประเทศมาแล้วครับ
เพิ่งจะยกหนึ่งครับ
ดูว่าจบแบบไหนครับอาวุธแต่ละดอกนี่หนักแรงครับลูกชายของซุปเปอร์เล็กสอนอีสานครับ
ลุงบุตรทรครับถ้าไม่เป็นโอราชพัฒน์นี่ไม่ได้มาชกแน่นอนแหละอาจจะแปดแสนเล็ก
ต้องยกเครดิตให้กับโอราชภัฏครับประสาน
อ่าแล้วก็ช้างจันทบุรีนี่ต่อยคู่เอกวันลุมพินีมาแล้วนะ เจ็ดร้อยสี่สิบบาทครับไม่มีในโลกแล้วนะถ้าเป็นฝั่งอุบลร้อยสารคามสองร้อยสี่สิบ สองร้อย หกสิบสบายสบายแต่การบุญไปนี้นะ
โอ้ขวามาครับ
ดูว่า
ดูว่ารุ่นน้องเพชรกลางนาจะตกใจไหมครับ ตกใจถอดใจนี่ไม่อาจจะเข้าทางรุ่นพี่ครับ
ถือว่าได้ กำลังหยุดไปนานเหมือนกันนะเพิ่งยังมาขยับขยื่นเมื่อไฟ
ออกออกเลยหามออกเลยออกเลย
ที่เมืองเขมร แปดแสนเล็ก
เออ
ซ้ายกับขวารุ่งอุดร
โอ้พอหันหน้าเข้าหากันก็เป็นมวยทางเดียวกันครับ ดูว่าใครจะแม่นครับคู่นี้ครับ อาวุธแต่ละดอกนี่หนักแรงครับเป็นแฟน นายกร้านศรีสะเกษเป็นยังไงเนาะ เบา
เออ
นายกร้านก็ฟังกันเด้อ
อย่าหลุดอย่าหลวมครับแม่
เจ้าเจ้า
หลุดหลวมแล้วก็เจอไม่ได้อย่างงี้ นี่โบกแล้วยะป่าสด ปออุดมหัวช้างปออุดมหนองบัวเป็นไงเพื่อน สอบแล้วก็เล็งแล้วไม่ได้ผ่านนะอย่างนี้ข้อสอบนี่ไม่ไม่ผ่านนะ ซ้ายน้ำเงินขวาที่มุมแดงครับ
ออกเลยหามออกเลย
รูปร่างนี่ได้สูงได้ลอยครับเพชรกลางนา
ออกรถจิ้มออกน้ำจิ้มจิ้มออกน้ำ
แปดแสนนี่ก็เพิ่งจะกลับมาจากจีนครับ เอาเจ้าลูกเสือไปด้วยนะลูกเสือก็เพิ่งจะกลับมาเช่นกัน
ไปไปไปแจ้งเกิดแล้วที่ศิลาลักษณ์ไอ้ลูกเสือ อ่า รุ่นพี่ครับแปดแสนเล็ก พี เค
ทางด้านเพชรกลางนานี่ยังใจเย็นครับ สงสัยยังเอาโอ้โหจิ้มด้วยซ้ายครับเพชรกลางนาเอาขวาขึ้นมา ถ้าหมัดในของชอบของแปดแสนนะ
นี่ ฉายาไอ้ตับหวานนี่แปดแสนเล็ก ถ้าเป็นตับหวานได้ชอบเลย นี่มันเป็นเนื้อวัวสดๆนะตับสดๆ
คู่เอกระดับช่องเจ็ดสีครับ
วันลุมพินี
ไม่ธรรมดาครับแปดแสนเล็ก
ออกเลยหามออกเลย
ใส่กางเกงหยกขาวครับ
เออ เยี่ยมที่บอกไปบ่มีหยังดอกนะ
อยู่ในช่วงปลายยกที่หนึ่งครับจบยกที่หนึ่งจบยกที่หนึ่ง
เออ หามออกหลายคนนั่นไหม
ยกต่อไปยกที่สองครับ
ออกแล้วออกเลยนะหามออกเลยบ่มีหยังดอก
นักมวยที่ต่อยเสร็จแล้วรับค่าตัวเลยนะรับค่าตัวเลย รับต่อยเสร็จแล้วรับค่าตัวเลย
ลุ้นกันต่อเกมยกสองครับคู่เอกคู่นำรายการศึกบุญคุ้มเข้าใหญ่งานบุญประจำปีวัดบ้านพงพด นี่ดูว่าจบแบบไหนครับเป็นแฟนหกหมื่นหกพัน ขวานี่เป็นของแปดแสนเล็กซ้ายเพชรกลางนา ดูครับเอาต่อยมา เสียงดังครับ
เลื่อนเลื่อนเลื่อนครับมันไม่เลื่อนนะ อาทีมก็เกือบจะเวทีด้วยนะ
ออกเลยออกเลย
อ่า
ขวากระแทก
ด้วย
บล็อก
ไปทีนึงครับแปดแสนเล็ก
บล็อกหมัดดีๆหำบล็อกหมัดดีๆ
เรียบร้อยซ้ายครับแข้งซ้ายของเพชรกลางนาครับ
มั่นใจที่ละหำมั่นใจ
นี่ก็เจอมาหมดครับมวยเงินแสนนี่ ถ้าไม่เกินเจ็ดสิบกิโลนี่ผู้ใหญ่นิรันดร์บอกว่าสู้ทุกตัวครับ สิบเก้านี่ก็เจอครับ พยัคฆ์ แข้งซ้าย แม่ยังยิ้มครับ
ออกเลยหำออกเลยออกเลย ออกเลยออกเลยออกก่อนมันยิ้มอีก เออ
นี่ซ้ายติดบังครับโอ้โหซ้ายคืนครับ
ออกไปอีกออกไปอีก เออ
เนี่ยชื่อชั้นสำคัญชไหนรุ่งบุทร
บอกว่า ฉันเนี่ยว่าการขวางนะพี่แดงครับ
บล็อกไว้บล็อกไว้ดีๆบล็อกมัดมันไว้ดีๆบ่มีหยังดอกนะ
เนี่ยต้องดูว่าไว้ต้องซิกหรือเปล่า ต้องดูแหละแต่
โอ้ยนี่มาขวาครับกระจายครับ
เอ้หน้าหงายหน้าแหงนเหมือนกันครับแข้งซ้ายเอาต่อยขวามาแปดแสนเล็ก
บ่ได้กินบ่ได้กิน
ซ้ายกับขวาขวากับซ้าย
นี่ต่างคนต่างไปชกวันลุมพินีมาแล้ว
อ่า
ออกเลยนะเอ้ยจังหวะมันก้ม
แข้งขวามาแปดแสน
เออ
ไอ้
กลัวซะที่ไหนกลัวซะที่ไหน
เอาใครจะหนักกว่ากันครับ
เออ ออกเลยออกเลย
ไอ้มันมาครับ
เออคีบแทงคีบแทง
เอกจับได้ครับโอ้
คีบแทงเลยห้ามคีบแทงเลย
ตัวใหญ่ก็เอาแล้ว
เอ อบ่มีหยังบ่มี
เอก
ค่าชมร้อยสี่สิบครับมีที่ไหนพี่แดง
หยัง
จ่าสิบเอกผู้ไทย
ที่นี่ที่เดียวครับเป็นแฟน
แข่งบัตรหนึ่งสองกับแปดแสน ไอ้ตับหวาน
แม่ลูกหลานจากอำเภอน้ำยืนครับ
นี่กับคำคม
ออกเลยออกเลยออกเลย
ต่อยขวามาอ้าวล็อกไล่แขน เออตั้งงัดโคมาโอ้
มั่นใจทำไอ้มั่นใจผ่านเนี่ยมันได้ ออกก่อนเลยออกก่อนเลยเออ
สองคู่เกินผมแล้ว
ออกก่อนเลยออกก่อนเลย
แม่แปดแสนก็พยายามกระชับพื้นที่แม่จิ้มด้วยขวา
ออกเลยหำออกเลย
เดือดแต่
เออเออ
หันซ้ายต่อยซ้ายแข้งขวามา
ดีแล้วกดเขาเออ
แฟนๆเนี่ยห้ามกระพริบตาครับ
เออ
เด็กๆคนแก่นี่ก็ขอบสนามขอบเวทีห่างๆด้วยครับ
โอ้นี่ครับ F F C F C ครับ
ดูเดือดนี่มีแรงบันดาลใจ
ดีดีดี
จากด้านของแปดแสนเล็ก
จ่าเตเอาดีๆนะจ่าเตนะฤดูบั้งไฟใกล้มาแล้วต้องหาทุนนะจ่าเต
เมียสิปาก็ย้อนเอาไฟล่ะจ่าเตก็ได้ เออ
จักปืนไปยังไปเบอร์ไหนถามนะ
ขวาเจอได้ขึ้นด้วยซ้าย แข้งขวามา
เอา
นี่ แลก ชอบรองของอยู่ด้วยนะจะได้ความมา ซ้ายซ้ายแข้งขวา
ดีดีครับดีดี
โอ้ดึงดึงไม่พ้นครับเกือบไปแล้วเพชรกลางนาครับ
ซ้ายกับขวากับซ้าย
ซ้ายมาคืนด้วยหมัดซ้ายครับ
อ่า
เจ้าเจ้าหามเจ้าเจ้า
ไม่เกินสองเก้าไม่เกินสองเก้าอ่ะ ซ้ายกับขวาขวากับซ้าย แข้งขวาต่อยขวาแปดแสนเล็ก ลูกชายของซุปเปอร์เล็ก แข้งซ้ายต่อยขวาแข้งขวาไป ออกใน เพชรเอาซ้ายแปดแสน
ซ้ายมา
โอ้ ย
เจ้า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 
แหมน้องไฮช่างนุ่นการบินไทยพระพัฒน์พงาม พัดโอ้ย มือ เป็นหลักไอ โอ้ใจขวาไป
ฝั่งแดงนี่ได้กระดูกได้เพดานมวยครับส่วนน้ำเงิน
ออกเลยหำออกเลยออกเลย
น้ำมันขวา
ออกเลยออกเลยออกเลยเออ
ขวามา
เออ
ซ้ายเพชรกลับมา
บ่มีหยังบ่มีหยังบ่มีหยังปล่อยไปปล่อย้ไป
โอ
ออกเลยหำออกเลย
ดูต่อครับครึ่งทางครับ
พยายามจุก แต่โดนซ้ายครับ
ออกอีกหำออกอีก
ไม่สนครับแปดแสนเล็กพยายามขยับครับ แต่ขอเน้นๆสักหมัดนะพี่แดง
เดี๋ยวเออ
ล็อกอาซ้าย
เออ
ซ้ายมา ล็อกเข้าไปตั้งไล่แขนมาฮุกซ้ายก็
บ่มีหยังบ่มีหยังบ่มีหยัง
เริ่มขยับเริ่มพลิกขึ้นไป ดูว่า
เออเออ
โอ้ แข้งเอามาฮุก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไถนาอาจารย์ไถนาไถนา
ไม่เกินสองเก้าไม่เกินสองเก้า มา ดูขยับต่อยซ้ายเพชรกลางนา ดูขยับเข้า ขวาแข้งซ้ายตาม ขวา โอ้ยหลากหลายครับเพชรกลางนา
เออ ต้องบอกว่ายืนยืนก็ไม่ห่างกับคู่นี้
ออกเลยหำออกเลยเออเออ
ซ้าย
ดูว่าระบบหายใจของรุ่นพี่เป็นยังไงครับแปดแสน
เดี๋ยว ออกเลยหำออกเลยเออ
รุ่นน้อง
เออ
โอ้ซ้ายเจอซ้าย โอ้ย
ออกเลยหำออกเลย
โอ้ย
ออกเลยซ่อม
ตั้งกระดูก
เออ
ขวาคืน
ถือว่าซ่อมไปเลย
เอ้ปีสดๆครับผู้ใหญ่เสงี่ยมมั่นใจ แข้ง
เอ
ขวา
อ
อ๋อล็อกใน
เออ
หมดยกที่สามครับแฟนๆโอ้โหเตี้ยสแตนเลสในสิบสามเมษาที่บ้านสามขา
ที่สามจบ
นี่ก็ผู้ใหญ่เสงี่ยมปีสดเช่นกัน
เออออกก่อนเลยหำออกก่อนเลย
เรียบร้อย
เออ ออกเลยหำออกเลยออกเลยเออเออ
เอาแม่แข้งกับปันครับ โอ้ แปดแสนเล็ก
แข้งขวาครับเริ่มขยับแล้วแปดแสน
เออ
เออ
ซ้าย
เออ
ลำตัว
เออ
โอ้
เออ
ยแข้งหัวเข่า
เออ
พอ
เอ
แล้วก็แฟนด่วนแล้ว
ขวาไป
แยกแยกครับจ่าสิบเอกอุทัยสมศรีครับ
ฮึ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 
ซ้ายสอง
ขวามา
เอาแลกกันแล้วครับ
มั่นใจครับมั่นใจอัดไปอัดไป
แต่นี่คือความยิ่งใหญ่อลังการครับงานช้าง
อัดอีกครับมาเดียว อัดอีกอัดอีก ออกเลยครับออกเลย
พุทธ เฮ้ย
เออเออเอาอีกครับอีกออกออกอีก
พยายามขยับครับ
สบายใจได้ผู้ใหญ่สม
ขวามา
ลองลงป๋าโพสบายใจผู้ใหญ่เอกนะเป็นคนเอ้ย
นี่ตามกองตวงมาแล้ว
ออกเลยครับออกเลยออกเลย
แข้งขวา
เออ
โอ้ย เฮ้ย
เอ้ยสวน
เออ
ขวา
เออเออ
ขวาคืน
โอ้ย
เจ้าเจ้าห้ามออกออกเลยห้ามออกเลย
ไม่ติดนะพี่แดงนะ
โอ้ปั๊มสบายใจ
ออกเลยออกเลยห้ามออกเลย
โอ้ยไปไป ลงเก่ง
เอ้ย
ออกเลยห้ามออกเลย
ช่างปั้นโพสี
ออกเลยห้ามออกเลยเออ
ขวาคืนไป
เออเออ
ทีนึงครับเพชรกลางนา
เออ
แสนเล็ก แต่อยู่ในช่วงปลายยกที่สี่ยก
ออกออกห้ามออกออกออก
หัวแก้วหัวแหวน
เออ
โอ้ยคนมวยที่แท้จริงเลย
ฉลอง
ออกเลยออกเลยออกเลย
ครบรอบเปิดค่ายมวยสิบปีแล้ว
สิบปีของการก่อตั้งค่ายมวย
เออ
ของศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์
โอ้บรรยากาศในสนามนี้อึ้งไปหมดนะพี่แดงนะ
ขยัน
เออ
สี่ครับสี่ครับเป็นการครับ
ปรบมือดังๆครับ
เดี๋ยว
เห็นกันในปีละโผล่จะแน่โมโอราชพัฒน์ขยับ ผู้ใหญ่เสงี่ยมดูดูด้วยนี่ก็เดินแดงตีอย่างเดียวไม่ได้ดูมวยบ้างนี่มาอยู่ข้างหลังนี่ มาอยู่กับ
ฟังฟังเสียงพากเขากันเลยเนาะผู้ใหญ่ใจเย็น
ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับยกสุดท้าย อาดาบชัยอุทุมพรครับดาบชัยอุทุมพรกับเบียงนะ จะดูผู้บรรยายด้วย
น่าจะยังครับพี่ดาบชัยอุทุมพรครับนี่ทีมงานประสานคู่มวยร่วมกับเชือกนิ้วตัน
ออกก่อนพี่หลามออกก่อนออกก่อน เขายังไม่ยอมเนี่ยออกก่อนเลยเออ ออกเลยออกเลย
โอ้
เออเออ
จับ ซ้ายครับไม่แยกครับ หกหมื่นหกพันครับแม่แดงนี่แปดแสนเล็กครับรุ่นน้อง รุ่นพี่ครับส่วนรุ่นน้องนี่น้ำเงิน
เออ ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ทีมหามทีมทีมให้มันนะเออ ทีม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 หัดทีมน้ำหัดทีมน้ำ เอาบุมีเวลาซ้อม เออมั่นใจเออ
เกมช่วงปลายยกห้ายกสุดท้ายครับ หกหมื่นหกพันครับ
ส่วนวันที
เอ่อ
สิบหกมีนา
เออเออเจ้าเจ้าเจ้า
เพชร รุ่งตะวันวินอุบล
ดีหำดีดีดี
เพื่อนร่วมค่ายของแปดแสนเล็กนี่แหละ นะ
มั่นใจเลยออกเลยออกเลยเออ
ขวามาแล้วก็ถีบทำลายจังหวะครับเพชรกลางนา ฉายาพระอินทร์ภูทรครับ ส่วนแดงนี่ไอ้ตำหวานครับ
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้วเออ ดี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  จิ้มไปน้ำหามจิ้มไปน้ำจิ้มไปน้ำ
เกมช่วง
เออ
ปลายยกสุดท้ายนะ
เออ
มาที่ซ้ายครับ รุ่นน้องครับเพชรกรานนาครับ
เออ
กระแทกขวาครับ ขณะที่แปดแสนนี่ก็ยังหาช่องที่จะ ออกหมัดจังๆสักหมัดครับ
เออ
โอ้ขวาครับไม่โดนครับเพชร
เออ เจ้าเจ้าเจ้าเลยเจ้าอาจารย์
เออ
อาจารย์ขึ้นน้ำเลย
น้ำต่อสามสองห้าหนึ่ง
เออดีดีดีจิ้มไหม เออ
ยกสุดท้ายครับนี่
นี่ครับสวัสดีของ
รุ่นน้อง
ครับ
รุ่นพี่
คารวะรุ่นพี่นะครับ
รุ่นน้องครับอาชีพเดียวกัน
ครับ สนาอยู่หรอกนะครับพี่น้องเพราะว่าราคา
ฝากไว้ก่อน
ผมเดี๋ยวล่องไปสามสิบหนึ่งครับ
เจวินจัดคิวกันนะครับบอกว่าวันที่สิบหกของ ผู้หมวดผู้ใหญ่สันใจัดีไปที่เพชรกลางนา
คร บ ขอบคุณพี่น้องที่มารับฟังหลายๆนะครับ
ศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์
เอาพันแปดแสนได้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นเพชรอูทองนะครับ
โอ้ นี่เก่งใหญ่ครับ จากคำเขื่อน